มีเรื่องอยากเล่าให้ฟังค่ะ คือมีเพื่อนคนหนึ่งอยากจะเริ่มลงทุนในหุ้น
ครับ
ก็ด้วยความหวังดีอะนะคะ เลยส่งเว็บคัดกรองหุ้นไปให้ ปรากฏว่าเขาตอบกลับมาสั้นๆเลยว่า เพื่อนบนหน้าจอเดียวมันมีค่าอะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมดตั้ง 72 อย่างนี่มันเยอะไป
<laughs> เป็นปัญหาคลาสสิกเลยครับ
ใช่เลยค่ะ ตอนนั้นเลยนึกได้ว่า เออ จริงของเขา นี่คือปัญหาของคนที่อยากเริ่มเลย คือการจมอยู่ในทะเลข้อมูลจนแบบไม่อยากทำอะไรต่อแล้ว
อืม
วันนี้ภารกิจของเราเลยไม่ใช่แค่มานั่งไล่ checklist นะคะ แต่เราจะมาสร้างเหมือนแว่นตาวิเศษขึ้นมาด้วยกัน
แว่นตาวิเศษ
ค่ะ แว่นที่จะช่วยกรองข้อมูล 72 อย่างนั้นออกไป ให้เหลือแค่ 6 สิ่งที่สำคัญที่สุดในการเลือกหุ้นระยะยาว ซึ่งเป็นหลักคิดที่ที่ปรึกษาการเงินระดับโลกใช้กันเลย
เป็นการเปรียบเทียบที่ดีมากครับ เพราะหัวใจสำคัญมันคือการกรองจริง ๆ ไม่ใช่การพยายามทำความเข้าใจทุกอย่าง แต่เป็นการหาให้เจอว่าอะไรคือสัญญาณ อะไรคือเสียงรบกวน
อืม
เราไม่ได้กำลังหาหวยหรือหุ้นเด็ดที่จะรวยใน 3 วัน แต่เรากำลังมองหาธุรกิจที่ดีพอ ที่เราอยากจะร่วมเป็นเจ้าของไปกับเขาจริง ๆ ซึ่งมันเปลี่ยนจากการพนันมาเป็นการลงทุนอย่างเป็นระบบเลยครับ
งั้นเรามาเริ่มประกอบเลนส์ชิ้นแรกของแว่นตากันเลยดีกว่าค่ะ ขั้นตอนที่ 1 ลงทุนในธุรกิจที่รู้จักและเข้าใจค่ะ
ครับผม
ประโยคคลาสสิกของวอร์เรน บัฟเฟตต์เลยที่บอกว่า อย่าลงทุนในสิ่งที่คุณไม่เข้าใจ นี่ฟังดูง่ายๆนะคะ แต่เอาเข้าจริงคนพลาดกันเยอะมาก
พลาดเยอะจริง ๆ ครับ ผมเองก็เคยมาแล้ว ตอนหนุ่มๆ เนี่ยเคยไปลงทุนในบริษัทเทคโนโลยีชีวภาพตัวหนึ่ง เพราะเพื่อนบอกว่าดีมาก
อ๋อ
อ่านรายงานประจำปีแล้ว ไม่เข้าใจศัพท์เทคนิคสักคำเลยครับ รู้แค่ว่ากราฟมันกำลังขึ้น สุดท้ายก็ขาดทุนยับเลย เป็นบทเรียนราคาแพงมากว่าอย่าไปยุ่งกับสิ่งที่เราไม่เข้าใจจริง
อือหือ
ๆ ในทางกลับกัน ถ้าเราใช้ iPhone ดู Netflix หรือกินกาแฟ Starbucks ทุกวัน เราจะมีความเข้าใจในตัวธุรกิจนั้น ๆ อยู่แล้วโดยธรรมชาติ มันทำให้เรามีจุดเริ่มต้นที่ดีกว่า
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ คือมันไม่ใช่แค่เรื่องการพลาด แต่มันทำให้การลงทุนไม่น่ากลัวด้วย
ใช่ครับ
เพราะมันเชื่อมโยงกับชีวิตประจำวันของเรา พอเราเข้าใจธุรกิจ เราก็จะเริ่มเห็นภาพชัดขึ้นว่า เออ คู่แข่งเขาคือใคร จุดแข็งเขาคืออะไร แล้วทำไมคนถึงยอมจ่ายแพงกว่าเพื่อซื้อสินค้าของเขา
ถูกต้องครับ มันเหมือนเรามีแต้มต่อเล็กๆ ในการวิเคราะห์ พอเราเจอธุรกิจที่เรา get แล้วเนี่ย เลนส์ชิ้นต่อไปที่ต้องใส่เข้าไปในแว่นของเราก็คือ การตรวจสอบความมั่นคงทางเศรษฐกิจของบริษัทครับ
โอเค พอเราเจอธุรกิจที่เรารู้จักดีแล้ว เช่น เราเป็นแฟนคลับ Apple ตัวยงเลย แค่นี้พอหรือยังคะ หรือว่าต้องดูอะไรต่อ
ยังไม่พอครับ นั่นเป็นแค่จุดเริ่มต้นที่ดี บัฟเฟตต์มีอุปมาที่ผมว่าเห็นภาพมาก เขาเปรียบเทียบการซื้อหุ้นกับการซื้อฟาร์ม
ซื้อฟาร์ม
ครับ เขาบอกว่าเวลาเราจะซื้อฟาร์มสักแห่ง เราไม่ได้สนใจหรอกว่าราคาที่ดินข้างๆ จะขึ้นลงรายวัน แต่เราจะสนใจว่าฟาร์มนี้ปลูกอะไรได้บ้าง ผลผลิตต่อไร่เป็นยังไง มีต้นทุนค่าปุ๋ย ค่าน้ำ ค่าแรงเท่าไหร่
อืม
และสุดท้ายแล้วมันจะสร้างเงินสดเข้ากระเป๋าเราได้แค่ไหน การซื้อหุ้นก็คือหลักการเดียวกันเป๊ะเลยครับ เรากำลังซื้อธุรกิจ ไม่ใช่ซื้อกระดาษที่มีราคาขึ้นขึ้นลงลง
แปลว่าเราต้องมองหาบริษัทที่เหมือนฟาร์มชั้นดี ที่สามารถสร้างผลผลิต หรือก็คือกำไรและกระแสเงินสดได้อย่างสม่ำเสมอ ว่างั้นเถอะค่ะ
ใช่เลยครับคำว่าธุรกิจที่ดีในทางปฏิบัติก็คือ บริษัทที่มีโมเดลธุรกิจแข็งแกร่งทำกำไรได้อย่างยั่งยืน และที่สำคัญที่สุดคือมีสิ่งที่เรียกว่ากระแสเงินสดอิสระ หรือ Free Cash Flow ที่เติบโตต่อเนื่อง
อืม
พูดง่ายๆ คือเป็นธุรกิจที่หาเงินเก่ง และมีเงินสดเหลือจริง ๆ หลังจากจ่ายค่าใช้จ่ายทุกอย่างหมดแล้ว
เอาละค่ะ มาถึงส่วนที่หลายคนน่าจะเริ่มเหงื่อตกกันแล้ว การลงลึกไปดูสุขภาพการเงินของบริษัท หรือที่เรียกว่าการวิเคราะห์ปัจจัยพื้นฐาน
Fundamental Analysis ครับ
ใช่ค่ะ ผ่าน 3 ทหารเสือแห่งงบการเงินก็คืองบดุล งบกำไรขาดทุน แล้วก็งบกระแสเงินสด พอพูดแบบนี้ปุ๊บ ภาพตัวเลขยุบยับมันลอยขึ้นมาเลยค่ะ
ไม่ต้องกังวลครับ เราจะค่อยๆ ไปทีละส่วน แล้วจะใช้การเปรียบเทียบง่าย ๆ แทน ลองนึกภาพตามนะครับว่า ถ้าบริษัท Apple เป็นเหมือนคนคนหนึ่ง งบการเงินก็เหมือนผลตรวจสุขภาพประจำปีของเขา
อ๋อค่ะ
เริ่มจากงบดุล balance sheet ก่อนเลย งบนี้จะบอกเราว่าคนคนนี้รวยแค่ไหน เขามีทรัพย์สินอะไรบ้าง แล้วก็มีหนี้สินเท่าไหร่
แล้วเราต้องดูอะไรเป็นพิเศษในผลตรวจสุขภาพแผ่นนี้คะ
ดูแค่ 2 อย่างก่อนเลยครับ คือเงินสดในกระเป๋า กับบิลที่ต้องจ่ายเร็วๆนี้
ค่ะ
ลองนึกภาพตามนะครับ ถ้า Apple เป็นเหมือนกระเป๋าเงินของเรา งบดุลล่าสุดบอกว่า ตอนนี้ในกระเป๋ามีเงินสดอยู่ประมาณ 6.2 หมื่นล้านดอลลาร์
โห เยอะมาก
แต่บิลบัตรเครดิตที่ต้องจ่ายในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้ามีแค่ 1.5 หมื่นล้านดอลลาร์ สบายเลยใช่ไหมครับ
สบายมากเลยค่ะ
นั่นแหละครับคือสิ่งที่เรียกว่า สภาพคล่องที่ดี มันบอกเราว่าบริษัทนี้ไม่น่าจะเจอปัญหาเงินขาดมือเร็วๆนี้แน่นอน
พอเปรียบเทียบแบบนี้แล้วเข้าใจง่ายขึ้นเยอะเลยค่ะ งั้นสงสัยนิดนึง งบดุลมันบอกว่าบริษัทรวยแค่ไหน แต่ไม่ได้บอกว่าปีที่ผ่านมาหาเงินเก่งแค่ไหนใช่ไหมคะ แล้วเราจะดูจากตรงไหน
คำถามดีมากครับ นั่นคือหน้าที่ของผลตรวจสุขภาพแผ่นที่ 2 งบกำไรขาดทุน Income Statement
ค่ะ
งบนี้จะบอกเลยว่าในปีที่ผ่านมาบริษัททำรายได้เท่าไหร่ มีค่าใช้จ่ายอะไรบ้าง และสุดท้ายเหลือเป็นกำไรสุทธิเข้ากระเป๋าจริง ๆ เท่าไหร่
ตัวเลขสำคัญที่อยากให้ดูคือ อัตรากำไรสุทธิหรือ net profit margin
มันคืออะไรคะ อัตรากำไรสุทธิ
พูดง่ายๆ คือทุกๆ 100 บาทที่ Apple ขายของได้ เขาจะเหลือเงินเข้ากระเป๋าจริง ๆ กี่บาท ซึ่งของ Apple เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 23 บาท หรือ 23%ครับ
23%เลยเหรอคะ
ใช่ครับ ซึ่งสำหรับธุรกิจขนาดใหญ่นี้ถือว่าสูงมาก ลองนึกถึงร้านกาแฟแถวบ้านดูสิครับ ขายกาแฟแก้วละ100 บาท อาจจะไม่ได้เหลือกำไรถึง 23 บาทก็ได้
จริงด้วยค่ะ มีค่าใช้จ่ายเยอะแยะไปหมด
ครับ ดังนั้นตัวเลขนี้บอกเราว่า Apple ไม่ได้แค่ขายของเก่ง แต่ยังบริหารจัดการต้นทุนได้เก่งมากด้วย เข้าใจแล้วค่ะ แล้วทหารเสือตัวสุดท้ายล่ะคะ งบกระแสเงินสด
งบกระแสเงินสด cash flow statements อันนี้จะเหมือนสมุดบัญชีรายรับรายจ่ายของเราเลยครับ มันจะติดตามเงินสดจริง ๆ ที่ไหลเข้าและไหลออกจากบริษัท ซึ่งบางทีมันอาจจะไม่เท่ากับกำไรในงบกำไรขาดทุนก็ได้นะครับ
เอ้าล่ะคะ
ครับ เพราะบางทีเราขายของได้แต่ยังเก็บเงินไม่ได้ แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดที่ต้องมองหาในงบนี้คือ กระแสเงินสดอิสระ ที่ควรจะเป็นบวกและเติบโตขึ้นเรื่อยๆ
ค่ะ
มันคือเงินสดที่เหลือจริง ๆ หลังลงทุนทุกอย่างแล้ว ซึ่งบริษัทสามารถเอาไปจ่ายปันผล ซื้อหุ้นคืนหรือลงทุนต่อยอดได้
โห 23%นี่ไม่น่าเชื่อเลยนะคะว่าขายของเยอะขนาดนั้นแล้วจะยังเหลือกำไรต่อชิ้นได้สูงขนาดนี้ แต่ตรงนี้ล่ะค่ะที่มีคำถามคาใจมานาน
ครับ
ถ้ากำไรมันสำคัญขนาดนี้ แล้วทำไมถึงมีคนยอมทุ่มเงินมหาศาลลงทุนในบริษัทที่ยังขาดทุนอยู่ล่ะคะ
อืม
ตัวอย่างคลาสสิกเลยก็คือ Amazon ในยุคแรก ๆ หรือ Tesla เองก็ตาม ขาดทุนกันเป็นว่าเล่นเลย
คำตอบก็คือ นักลงทุนกลุ่มนั้นกำลังเดิมพันกับอนาคตครับ
อนาคต
ใช่ครับ หุ้นประเภทนี้เรียกว่าหุ้นเติบโตหรือ growth stock พวกเขาไม่ได้มองกำไรวันนี้ แต่มองว่าบริษัทกำลังเอาเงินทั้งหมดไปลงทุนอย่างหนัก เพื่อสร้างการเติบโตแบบก้าวกระโดด แล้วในอนาคตจะสามารถพลิกกลับมาทำกำไรได้อย่างมหาศาล
เหมือนยอมอดเปรี้ยวไว้กินหวาน
ประมาณนั้นเลยครับ ซึ่งแน่นอนว่าเป็นแนวทางที่เสี่ยงกว่า และอาจไม่เหมาะกับทุกคน โดยเฉพาะสำหรับมือใหม่ การเริ่มต้นกับบริษัทที่เหมือนฟาร์มชั้นดี มีกำไรสม่ำเสมอ จะเป็นการเดินทางที่ราบรื่นกว่ามากครับ
อืม
ซึ่งข้อมูลพวกนี้สมัยนี้ดูไม่ยากแล้ว มีเครื่องมืออย่าง Yahoo Finance หรือถ้าอยากได้การวิเคราะห์ที่ลึกและเข้าใจง่ายขึ้น ก็มีอย่าง deepscope.com ที่ช่วยสรุปข้อมูลพวกนี้ให้เราครับ
โอเคค่ะ พอเราตรวจสุขภาพการเงินของบริษัทจนมั่นใจแล้วว่าแข็งแรงดี คำถามต่อมาคือ แล้วราคาที่เราจะซื้อมันแพงเกินไปหรือเปล่า
ครับผม
เหมือนเจอของดีแต่เขาตั้งราคาสูงเกินจริง แบบนี้ก็ไม่น่าซื้อใช่ไหมคะ
ถูกต้องเลยครับ บริษัทที่ดีไม่ได้หมายความว่าจะเป็นการลงทุนที่ดีเสมอไป ถ้าราคาที่เราจ่ายมันสูงเกินไป นี่คือเลนส์ชิ้นที่ 4 ของแว่นเราครับ คือการตรวจสอบตัวชี้วัดการประเมินมูลค่า ที่เราเห็นกันบ่อยๆ ก็คือค่า PE ratio
ได้ยินบ่อยมากเลยค่ะ PE ratio เนี่ย สรุปง่ายๆ มันคืออะไรกันแน่คะ
อธิบายง่ายที่สุด PE ratio คือเรายอมจ่ายเงินกี่บาทเพื่อให้ได้กำไร 1 บาทจากบริษัทนั้นๆ ครับ
อ๋อ
เช่น ถ้า PE เท่ากับ 20 ก็หมายความว่านักลงทุนในตลาดยอมจ่ายเงิน 20 บาท เพื่อแลกกับกำไร 1 บาทของบริษัท แต่ที่คนมักจะพลาดกันคือ คิดว่า PE ต่ำๆ คือของดีเสมอไป
อ้าว ไม่ใช่เหรอคะ นึกว่ายิ่งต่ำยิ่งดีเหมือนได้ของถูก
บางครั้งมันอาจเป็นกับดักก็ได้ครับ บริษัทที่กำลังจะเจอปัญหาหนักๆ หรือไม่มีใครคาดหวังว่ามันจะเติบโตอีกแล้ว PE ก็จะต่ำเหมือนกัน
อ๋อ
เพราะตลาดไม่ให้ค่ากับอนาคตของมันแล้ว ดังนั้นสิ่งที่สำคัญที่สุดคือ เราต้องเปรียบเทียบค่า PE กับบริษัทอื่นในอุตสาหกรรมเดียวกันเท่านั้นครับ จะไปเปรียบเทียบ PE ของธนาคารกับบริษัทเทคโนโลยีไม่ได้ มันเหมือนเปรียบเทียบ Apple กับทุเรียนเลย
เคลียร์เลยค่ะ เหมือนเป็นการเช็คราคาตลาดว่าสมเหตุสมผลไหม ทีนี้มาถึงปัจจัยที่อาจจะดูนามธรรมขึ้นมาหน่อย แต่คิดว่าน่าจะสำคัญมากๆ คือเรื่องของคน ซึ่งก็คือขั้นตอนที่ 5 พิจารณาผู้บริหารและทีมผู้นำ
สำคัญมากครับ เพราะสุดท้ายแล้วธุรกิจก็ขับเคลื่อนด้วยคน ลองนึกถึงสตีฟ จ็อบส์ที่กลับมาพลิกฟื้น Apple หรือสัตยานาเดล่าที่เปลี่ยนโฉมหน้า Microsoft
อือหือ
ผู้นำมีผลจริง ๆ ครับ ในทางกลับกัน บริษัทที่เปลี่ยน CEO บ่อยๆ อาจเป็นสัญญาณเตือนว่ามีปัญหาภายในที่ยังแก้ไม่ตก
แล้วเราในฐานะนักลงทุนรายย่อย จะไปรู้จักนิสัยใจคอหรือวิสัยทัศน์ของผู้บริหารพวกนี้ได้ยังไงคะ
เราสามารถศึกษาแนวคิดของเขาได้จากการอ่านจดหมายถึงผู้ถือหุ้นในรายงานประจำปีครับ
อ๋อ
และถ้ามีเวลาก็เข้าไปฟังสิ่งที่เรียกว่า earnings calls ซึ่งก็คือการประชุมแถลงผลประกอบการ ที่นักวิเคราะห์จะยิงคำถามสดๆ กับผู้บริหารเลย เราจะได้เห็นไหวพริบและมุมมองของเขาชัดเจนขึ้นมากครับ
และแล้วก็มาถึงเลนส์ชิ้นสุดท้าย ที่จะทำให้แว่นตาของเราสมบูรณ์ค่ะ ขั้นตอนที่ 6 บริษัทมีข้อได้เปรียบในการแข่งขันที่ยั่งยืนหรือไม่
หรือที่บัฟเฟตต์เรียกว่าคูเมืองทางธุรกิจ economic moat
ใช่ค่ะ คูเมือง
ครับ คูเมืองคือสิ่งที่ช่วยปกป้องอาณาจักรของบริษัทจากคู่แข่ง ไม่ให้เข้ามาตีตลาดได้ง่าย ๆ ซึ่งคูเมืองนี้มีได้หลายรูปแบบมากครับ
เช่นอะไรบ้างคะ
อย่างแรกคือสิทธิบัตร เหมือนบริษัทยาอย่าง AbbVie ที่มีสิทธิ์ในยา Humira แต่เพียงผู้เดียวทำให้เป็น 10 ปีก็ไม่มีใครผลิตยาตัวเดียวกันมาแข่งได้
อืม
หรือแบรนด์ที่แข็งแกร่งมาก ๆ อย่างโคคาโคล่าที่ต่อให้มีน้ำดำยี่ห้ออื่นมาทำสูตรคล้ายกัน คนก็ยังเลือกที่จะดื่มโค้กอยู่ดี
แต่ในยุคนี้ที่เทคโนโลยีมันเปลี่ยนเร็วมาก คูเมืองที่ว่ามันจะอยู่ได้นานแค่ไหนกันคะ อย่างโนเกียก็เคยมีแบรนด์ที่แข็งแกร่งมากๆ เป็นเบอร์หนึ่งของโลก แต่สุดท้ายก็ไปไม่รอดเหมือนกัน
เป็นคำถามที่ยอดเยี่ยมมากครับ และนั่นคือเหตุผลว่าทำไม คูเมืองที่สำคัญที่สุดในยุคนี้ อาจจะเป็นความสามารถในการสร้างนวัตกรรมอย่างต่อเนื่อง
อ่า
ภาพที่ชัดเจนที่สุดก็คือเทสลาที่มีอีลอน มัสก์เป็นผู้นำ พวกเขาไม่ได้แค่สร้างรถยนต์ไฟฟ้า แต่สร้างระบบนิเวศทั้งหมด ตั้งแต่สถานีชาร์จ ไปจนถึงซอฟต์แวร์ นี่คือคูเมืองที่คู่แข่งลอกเลียนแบบได้ยากมาก หรืออย่าง Apple เองก็เช่นกัน ที่สร้าง Ecosystem ของตัวเองจนลูกค้าหนีไปไหนไม่ได้
ครบถ้วนสมบูรณ์เลยค่ะสำหรับแว่นตาวิเศษ 6 เลนส์ของเรา แต่ก่อนจะจบ อยากจะย้ำอีกหนึ่งคำแนะนำที่สำคัญมาก ๆสำหรับนักลงทุนมือใหม่ นั่นก็คือ การกระจายความเสี่ยงหรือ diversify
ถูกต้องครับ
ต่อให้เราวิเคราะห์มาดีแค่ไหนก็อย่าทุ่มเงินทั้งหมดไปกับหุ้นเพียงตัวเดียวเด็ดขาด
และสำหรับผู้ที่ต้องการกระจายความเสี่ยงให้ได้สูงสุด แต่มีเวลาจำกัดหรือไม่ต้องการลงลึกกับหุ้นรายตัว ทางเลือกที่ดีที่สุดก็คือ กองทุนดัชนีตลาด Market Index Fund
อ๋อ ค่ะ
ซึ่งเป็นวิธีที่แม้แต่ Warren Buffett ก็ยังแนะนำสำหรับคนส่วนใหญ่ เพราะมันเหมือนกับการซื้อหุ้นของบริษัทใหญ่ๆ ทั้งตลาดในครั้งเดียว ซึ่งนี่ก็นำไปสู่คำถามที่สำคัญว่า แล้วเราจะนำหลักการทั้งหมดที่เราคุยกันวันนี้ไปใช้จริงได้อย่างไร โดยไม่รู้สึกท่วมท้นเหมือนตอนเจอค่าชี้วัด 72 อย่างอีกครั้ง
และคำตอบก็อาจจะอยู่ที่การใช้เครื่องมือที่ใช่ค่ะ อย่างที่ได้เกริ่นไป deepscope.com ถูกออกแบบมาเพื่อเป็นเหมือนผู้ช่วยสร้างแว่นตาวิเศษอันนี้ให้กับนักลงทุนเลย
ครับ
ในนั้นจะมีฟีเจอร์ที่ช่วยวิเคราะห์งบการเงิน และตัวชี้วัดสำคัญต่างๆ ให้กลายเป็นภาพที่ดูง่าย มีการให้คะแนนคุณภาพหุ้นหรือ Stock Quality Score ช่วยกรองหุ้นเบื้องต้น และที่สำคัญคือสามารถสร้างแผนการลงทุนส่วนบุคคล ที่เรียกว่า Deepscope Wealth Plan ได้ด้วยตัวเองเลย
อืม
ลองเข้าไปดูกันได้ที่ deepscope.com นะคะ deepscope.com
สุดท้ายนี้อยากจะทิ้งท้ายด้วยคำถามชวนคิด ให้ไปลองสำรวจกันดูนะครับว่า นอกเหนือจากบริษัทเทคโนโลยียักษ์ใหญ่ที่เรารู้จักกันดีอยู่แล้ว มีธุรกิจไหนในชีวิตประจำวันที่เราอาจจะมองข้ามไป แต่กลับมีคูเมืองทางธุรกิจที่แข็งแกร่งอย่างไม่น่าเชื่อซ่อนอยู่บ้าง
อืม น่าสนใจมากค่ะ
การตั้งคำถามแบบนี้จะช่วยให้เราเริ่มมองเห็นโอกาสในการลงทุนที่อยู่รอบตัวเราได้ดีขึ้นครับ